ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีขานรับนโยบายรัฐบาลปราบปรามเว็บพนันออนไลน์ตามแนวทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ล่าสุดตำรวจภูธรภาคสองสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหารับจ้างออกแบบและดูแลระบบเว็บไซต์ออนไลน์รายใหญ่กลางเมืองจันทบุรีพบมีพฤติการคุมหลังบ้านเว็บพนันห้าเว็บไซต์มีเงินหมุนเวียนกว่าหกล้านบาทต่อปีจากการตรวจค้นห้องพักในอำเภอเมืองพบของกลางเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์เทคโนโลยีหลายรายการ ผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับจ้างจัดทำและดูแลระบบเว็บพนันออนไลน์โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ดำเนินธุรกิจพนันฝั่งประเทศกัมพูชา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาจัดให้มีการเล่นหรือช่วยโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมขยายผลดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงินต่อไปตำรวจยืนยันเดินหน้าปราบปรามต่อเนื่องและเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เพราะมีความผิดตามกฎหมาย